สวัสดีจ้ะแม่จ๋าพ่อจ๋าวันนี้เราจะมาดูนะครับ วิธีการห่อบอนสีนะครับ
บอนกอ
บอนกอด้วยนะครับ แบบไม่ให้ช้ำนะครับ แบบมือแบบมืออาชีพเลยนะครับผม
แต่ไม่ได้ ไม่ใส่กระถางนะ
แต่ว่าเราจะถอดกระถางนะครับ ผมออกนะครับ เพื่อที่จะ
เห็นไหม
ส่งแบบนี้นะครับ
ถ้าใส่มะกับมะพร้าวไปด้วยรากมันจะฟู
อ๋อ
เห็นไหม
ดินโปร่งรากออกดีเนาะ
ถ้าเราใส่ใบกำปูอย่างเดียวดินมันจะแน่นไว
ครับผม
ข้อดีของการใส่กับมะพร้าวผสมดินใบกำปู
ข้อดีของกาบมะพร้าว <laughs> นี่ได้ความรู้ด้วยนะครับผม
โอ้ยเห็นไหมนะ หักต้นหนึ่ง หักต้นหนึ่ง
ครับผม
หักอย่างนี้เสียหายไหมไม่เสียหายนะ
ครับ
เอาไปปลูกได้เลยนะ
ครับผม
อันนี้เอาออกก่อน พอได้อย่างนี้ปุ๊บการส่งกระถางทั้งกระถางบางครั้งมันก็ทำให้บอนเสียหายได้นะ เอาแค่ออกได้นะ
ครับผม
อันนี้หัวใหญ่มาก
ครับ
แล้วใครบอกว่าไส้เดือนกินบอนไม่จริงนะไส้เดือนไม่ได้กินบอนนะ
ครับ กิน
ไส้เดือนกินไม้ที่เน่าๆนะ
ครับผม ครับเขาไม่ได้ยุ่งกับอะไรกับรากบอนครับผม
อ่ะเห็นไหมเห็นไหมตัวไส้เดือนอยู่ด้วย
ครับผม
อันนี้เราแถมฟรีให้ลูกค้านะ
<laughs>
อันนี้โปรโมชั่นแถมฟรีไส้เดือน
ครับเดี๋ยวเขาไปสร้างมูลไส้เดือนให้บอนงามใช่ไหมครับ <laughs> ครับ แล้วก็มาห่อตุ้มนะครับท่านผู้ชม
อันนี้เราเอาไว้ไม่ได้นะถ้าเราเอาไว้ถือว่าผิดนะเราจะขโมยของลูกค้าไว้ไม่ได้เราต้องใส่ให้เขาไปให้หมด
ห่อ ครับผม อ๋อ ครับ ที่หักนะครับ ไม่เป็นไรนะครับผม ซ้อนถุงหิ้วอีกรอบหนึ่งนะครับท่านผู้ชม
แล้วเราเวลาถ้าเราทำหักจะใบหนึ่งหรือก้านหนึ่งหรือต้นหนึ่งยังไงก็ช่างเราต้องบอกเขาเลยว่าเราทำหัก
ครับ
ต้องแจ้งกับลูกค้าไปเลย
แจ้งลูกค้านะครับ กรณีหักแบบนี้นะครับ
กรณีหักแบบนี้
ครับผม ยายพินชาวนาตัวดำๆนะครับ ก็มีการไลฟ์สดนะครับผมทางช่อง YouTube นะครับ ยายพินชาวนาตัวดำๆ ขายบอนสีนะครับ ขายไม้มงคลนะครับ ไม้ประดับนะครับ
ที่สำคัญเลยต้องล็อกให้แน่นอย่างเดียว
นี่ครับ
ล็อกไว้ให้แน่นอ่ะไม่ให้ดิ้นได้อ่ะ
ทำออเดอร์ส่งลูกค้าทุกวันเลยนะครับ ปลูกทุกวันขายทุกวันนะครับ ตั้งแต่จ๊ะเอ๋ดู YouTube มาวันนะครับ วันนี้ก็มาได้มีโอกาสมาพบกับยายพินอีกครับท่านผู้ชม ปลูกทุกวันขายทุกวันตั้งแต่ก่อนที่ผมยังไม่เคยเจอพี่พิน <laughs> ตอนนั้นผมเข้ามาดูเนาะอ่าอืม
<laughs> สาม สองปีสองปีกว่าๆแล้ว
ใช่ ปลูกทุกวัน
ปลูกทีแล้วเป็นไร่ขายทีแล้วเป็นต้น
ขายทุกวัน <laughs>
ให้แน่นอ่ะให้แน่นอย่างเดียวแน่นจึ๊บนะ
ครับผม ครับ
ดินไม่ต้องแฉะนะถ้าดินแฉะจะทำให้ไม้ใบเหลืองจ้ะ
อ๋ออย่าให้ดินแฉะนะไม่ต้องรดน้ำไปนะท่านผู้ชมเอาแค่ความชื้นในกระถางนะครับ นี่คือความรู้นะครับ
พอลูกค้าได้ไปถึงแกะเปลือกปุ๊บเอาวางปั๊บเอาดินกบ
ครับ ได้เรียบร้อยเลย
เรียบร้อยไม่เสียหายนะส่งแบบนี้มันจะไม่มีการเสียหาย
ไม่เสียหายนะครับ ครับผม
ใส่กระถางบางทีอ่ะมันน้ำหนักของกระถางน้ำหนักของดินนะจะทำให้ไม้เสียหายจ้ะ
ครับผม นี่เป็นวิธีการห่อแบบไม่ให้ช้ำกันช้ำนะครับ กันกระแทกอย่างดีมากเลยนะครับนี่ห่อต้มแบบนี้นะครับ ต้นไม้ปลอดภัยที่สุดนะครับผม แล้วเป็นแบบฟอร์มกอด้วยนะครับเนี่ย นี่
อ้าวขวดน้ำไปไหน
<chuckles>
ขวดน้ำอยู่นี่
เอาน้ำพรมนิดหน่อยนะครับ แล้วมันไม่ต้องพรมเยอะ
พรมน้ำนิดเดียวนิดเดียวอ่ะ
นี่นะครับ
นิดนึงให้แบบกันกระหายกลางทางแบบเผื่อน้องหิวนิดนึง
<chuckles> ครับผม
เสร็จแล้วเราก็ นี่เลยจ้ะกระดาษลังอ่ะซื้อกระดาษลังมามันจะราคาไม่แพงหรอก
กระดาษลัง ครับผม ครับผม
นี่จ้ะแล้วก็วัด
ไปซื้อตามร้าน อ่า ขายของก็มีนะครับ
โอ้โหนี่กระดาษสั้นไปนิดนึง
กระดาษลัง นำมาใช้
พอเสร็จแล้วนี่นะ
ครับ
วิธีการ เราจะเจาะเลย เจาะอันนี้แล้วก็เอาเชือก กันไม้ดิ้นอ่ะ
กันไม้ดิ้นนะครับ ล็อก
ถ้าเราไม่ล็อกอย่างนี้ปุ๊บไม้อ่ะดินน่ะมันก็จะเคลื่อนไปเคลื่อนมาใช่ไหม
ครับผม
เคลื่อนไปเคลื่อนมาทำให้ต้นไม้ไอ้นี่ได้ เคลื่อนไปอ่ะ
ครับ นี่
ต้องล้างให้ดังออดเชือกดังออดออดน่ะ
<chuckles> ครับผม
ร้องออดร้องโอ้ยโอ้ยอ่ะถ้าเชือกร้องโอ้ยโอ้ยแสดงว่าไม่ไม่กลัวแล้วกลัวแล้วไม่ดิ้นแล้ว
<chuckles> อืม
ให้ดินเป็นบ่อบ่ออย่างเงี้ย
ครับผม เหมือนมัดห่อข้าวต้มอะไรประมาณนี้ครับข้าวต้มมัดให้
อันไหนนั่นแหละนั่นแหละ
ให้แบบมีรอยการมัดนะครับ เข้าไปประมาณนี้เนาะ อันนี้ล็อก
อันนี้ปุ๊บ
ล็อกไว้นะครับ อยู่
ล็อกไว้เพื่อความปลอดภัยถ้าเราไม่ล็อกปุ๊บอะพอมันสะเทือนปุ๊บเราไม่รู้ว่าขนส่งข้างหน้าเขาจะไปโยนของเราหรือเปล่า
ครับ
สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เราต้องเป็นคน ระวัง
ครับผม <chuckles>
แล้วอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เราต้องให้กับอุบัติเหตุแต่รถมันอาจจะสะเทือนมันอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
แล้วก็อีกแล้วก็ต้องให้ พนักงาน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เขาอาจจะไปโยนไปอะไรของเรา
ครับผม
แล้วอย่าไปเขียนว่าต้นไม้ห้ามโยนแล้วเขาจะไม่โยนของมันไม่แน่ใช่ไหมล่ะ
ได้ครับ
อย่าไว้ใจใครแม้แต่ตัวเราเองอะ
<chuckles> ครับ ขอบคุณความรู้นะครับ จาก จากพี่สาวนะครับ ยูทูบเบอร์นะครับ ยายพินชาวนาตัวดำๆนะครับ
พอเราล็อกอย่างนี้ปุ๊บโอกาสที่ไม้จะดิ้นไม่มีแล้วนะ
ครับ
นี่จ้ะ ปึ๊บปึ๊บ
อืม
ปึ๊บ
แล้วก็ม้วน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 นะครับ เหมือนม้วนเสื่อเลยนะครับ ให้กระชับนะครับไม่รวม
กระดาษมันนั่นไปนิดนึงกระดาษมันนั่นไปนิดนึง
ครับ อ่าครับผม แล้วก็ติด กระดาษกาวนะครับผม
อันนี้ยี่พินทำกระดาษมัดตรงนี้สั้นไปนิดนึง
ครับ
แต่ไม่เป็นไร กันเสียหาย
ครับ ห่อแบบนี้กับห่อแบบกระถางนี้ กับแบบกระถางจะมีโอกาสช้ำกว่าใช่ไหมครับ
ช้ำฝ่าโอกาสที่ต้นจะหักจากคอแค่คอดินไงตรงกระถางอะมากกว่า
ดัง อืม ครับ ดัง ดังนั้นการห่อต้มแบบนี้นะครับ จะเป็นวิธีที่
ตอบโจทย์
ตอบโจทย์ได้ดีที่สุดนะครับ
แฟนลูกค้าจะต้องการแบบนี้มากกว่านะ
อืม ครับ
สมมติว่าอันนี้อันนี้เมื่อกี้นี้มันมัดไม่ได้ระวังไง
ครับผม
ถ้าถ้าเรารู้ว่าอันนี้ปุ๊บเราก็เอากระดาษเสริมตรงนี้ไปเลยกันอะไรมาโดนของเรา
ครับผม
ไม้ของเราเราต้องระวังจ้ะถ้าเราไม่ระวังของเราใครจะมาระวังให้เรา
ครับผม นี่นะครับ แพ็คแบบมืออาชีพนะครับผม ช่วง สองสาม ปีที่แล้วพี่พินโอ้โหแพ็คบอนแบบ มีเวลาพักผ่อนหรือเปล่าในช่วงนั้นดีกว่านะ
<laughs> ช่วงนั้นไม่ได้แพ็คเขามาซื้อถึงบ้าน
<chuckles> อ๋อเขาใช่ไหม
จ้ะ
เอ้าเหรอผม
ช่วงไม้ขายดีๆไม่ได้แพ็คนะ
อ๋อเขาตามมาถึงสวนเลย
จ้ะเขาซื้อถึงสวนเลย
ไม่ไม่มีเวลานั่งไลฟ์สดขายเลย
ไม่ไม่ได้ไลฟ์เลยจ้ะ
<laughs> อ๋อครับผม
อันนี้เราก็ต้องเปลี่ยนไปตามยุคตามสมัยเนาะ
ครับ ครับ จะมีโอกาสกลับมาปังอีกไหมครับอีกสิบปีข้างหน้า
โอกาสกลับมาปังอีกไหมปังแต่ถามว่าราคาจะจะแพงเหมือนเดิมไหมไม่เหมือนเดิม
ไม่เหมือนใช่ไหมครับอืม
ถามว่าจะขายดีไหมขายดีเพราะว่า
ครับผม
บางคนที่ว่า ทุนน้อยยังไม่มีโอกาสซื้อไม้ก็ยังมีนะอันนี้เราเรานั่นมากนั่นไป
อ๋อ ครับผม
แต่พอเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ย
ครับ
กะระยะผิดปะ
ครับผม ถ้ากะระยะผิดเราตัดออกนะครับท่านผู้ชม <chuckles>
มันยาวไปไง
อันนี้คือเพื่อให้ให้พอดีกับตะกร้าหรือว่าพอดี
ไม่ตะกร้าแล้วอันนี้คือแค่นี้ละเรียบร้อยเสร็จแล้วเนี่ย
อ๋อ อ๋อ ก็คือเราปิดเลย ปิดปิดแล้วก็ชื่อที่อยู่แปะไปอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ปิดเลย
อ๋อ ไปรษณีย์ก็จะมารับที่บ้านนะครับท่านผู้ชม ยายพินเป็น อ่า วี ไอ พี <chuckles>
วี ไอพี
ของไปรษณีย์ไทย <chuckles>
ของไปรษณีย์ไทย
มารับที่บ้านครับท่านผู้ชม นะครับ แล้วนั่นก็พี่เขาก็พัก อ่า ไปแล้วหนึ่งตะกร้านะครับผม อันนั้นเป็นตะกร้านะครับผม อันนี้เป็น เดี่ยวๆนะครับผม และยังมีอีกหลายต้นนะครับที่ยังไม่ได้แพ็คเลยเนาะ เนี่ย วางอยู่นะครับ ก็ มีทั้งไม้มงคลด้วยนะครับผม อยากได้ต้นอะไรก็ทักมานะครับ พี่พินแกมีปลูกในสวนมากมายเลยนะครับผม
เยอะแยะมากมาย
เบอร์โทรติดต่อครับพี่พิน
ศูนย์แปดสองหนึ่งเก้าแปดสี่ศูนย์หนึ่งศูนย์
ครับ นี่แหละครับผม ขอบคุณที่รับชมจนจบคลิปนะครับ ฝากกดติดตามกด ซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์นะครับผม
แต่อันนี้เดี๋ยวเราก็ไปรอดูอีกสองวันมันจะไปถึงบ้านจ๊ะเอ๋ส่งวันนี้พรุ่งนี้ก็ถึง
ครับผม
แต่เราไปดูกันว่าพรุ่งนี้จะเสียหายไหมให้จ๊ะเอ๋ทำคลิป
ครับ ครับผม
อันนี้ ยายพินให้จ๊ะเอ๋ไป
โอ้ น่ารักอีกแล้วพี่สาว <chuckles>
ไม้มิตรภาพไม้มิตรภาพ
ไม้มิตรภาพนะครับผม
กรรไกรมันไม่คมเนาะแป๊บหนึ่ง
ต้นนี้มีชื่อว่า
ผีเสื้อยักษ์
ผีเสื้อยักษ์นะครับผม
ให้จ๊ะเอ๋ไปทำทุน
ครับผม ผีเสื้อยักษ์ ขอบคุณมากๆครับ ขอให้พี่พินเฮงๆปังๆยิ่งขึ้นไปนะ เดี๋ยวเราไปทำคลิปตอนรีวิวแกะ
ตอนแกะ <laughs> เราดูว่าว่ามันจะช้ำไหม
ตอนแกะนะครับแล้ว ตอน ตอนลงกระถางกันครับท่านผู้ชม
พรุ่งนี้พรุ่งนี้พรุ่งนี้
ไปรษณีย์ไทยส่งวันนี้พรุ่งนี้ถึงนะฮะ
ส่งวันนี้พรุ่ง
ว้าวพรุ่งนี้เราก็จะทำคลิปรับ ต้นบอนสีกันครับ โชคดีเป็นของท่านผู้ชมนะครับ สวัสดีครับ
เดี๋ยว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 
อ่าเหลืออะไรอีกครับเดี๋ยวนะ
เดี๋ยวนี่ไงเดี๋ยวเดี๋ยวดูตอนเสร็จแล้วว่าเป็นยังไง
อ่า อ๋อดูตอนเสร็จแล้วนะครับ อ่ามาดูตอนนี้สวยงามครับเรียบ
แต่เนี้ยไปรษณีย์จะโยนของเราเอามาจ๊ะเอ๋รับเดี๋ยวเราเราลองโยนดูว่าถ้าเราโยนแล้วพรุ่งนี้จะไปถึงจ๊ะเอ๋ช้ำไหม
อ่ารับยังไงอ่ะ
อ่ะ อ่ะจ๊ะเอ๋รับได้ไหม
รับมือเดียวละ
รับได้อยู่
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวขอขอเป็นมือขวานะฮะ
อ่ะ
โอ๊ะอ่าได้ครับ
อาเจ๊โยนกลับมาอีกก็ได้แล้วลองดูว่าโยนสองทีว่าพรุ่งนี้ไม้จะถึงจ๊ะเอ๋จะช้ำไหม
ได้ครับ อ๋อขอขอโทษนะครับฮึบ
ปุ๊บเนี่ยนะ
อ่า โอเค
เพราะว่าเราล็อกแล้วล็อกอีกอย่างเงี้ยไม่มีการเสียหายแล้วแล้วพรุ่งนี้เราไปแกะดูกัน
ครับ ได้ครับผมสสวัสดีครับ
โอเค
บ๊ายบาย